สวัสดีค่ะ พบกับช่อง benzอีสานบ้านนาชาแนล มื้อนี้เราก็พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ฝนก็ตกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นน้อง
เราก็ไปหลบฝนอยู่ตั้งโดนเนาะ เป็นชั่วโมงเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันเบิ่งว่าเราสิหมานน้อยหรือหมานหลาย สิหมานเห็ดหยังแหน่เนาะค่ะ ไปกันเลยจ้า นี่พ้อแล้วจ้าเห็ดไข่ขาวจ้า อู้ย บานเบิดอ้ายเบิ่ง
แม่น
เบิ่ง เห็ดไข่ขาวบานเบิดเลยจ้า มาซุมื้อ
มื้อวานบ่ได้เข้าเบิ่งเนาะน้อง
แม่นค่ะ มาซุมื้อแต่ก็บ่ได้แวะเบิ่งเพิ่นเนาะค่ะ
ซุมื้อหาแต่เห็ดระโงกคือว่าแหละน้อง
ก็หาเบิดซุเห็ดนั่นแหละอ้าย หากแต่หลงมาทางนี้
มีแต่ดอกงามๆอยู่เดะ
แม่นค่ะ ยังแข็งอยู่เลย เห็ดถูกฝน
บ่แม่นดอกน้อง มันถูกฝนนำแหน่ พี่น้องครับพี่น้อง
ดอกนี้ได้บ่ล่ะอ้ายเอ้ย เฒ่าเบิดแล้ว
อืม
อู้ย เป็นตาเสียดายเนาะอ้ายดอก
แม่น เบิ่งดอกพู้นเนาะ
หกเจ็ดดอก เฒ่าเบิด
นี่ ตัวนี้ก็เน่าทิ้งซื่อซื่อเนาะน้อง
แม่นจ้ะ เป็นฝูงเลยเนาะ ค่ะ
อู้ย
อีกจุ่มหนึ่งค่ะ
ระโงก จูมแรกแหกหมานเนาะน้อง
แม่นค่ะ ฝนตกจักเราสิได้ส่ำใดดอกอ้ายเอ้ย นี่ค่ะ เห็ดไข่ขาว
สวัสดีครับ เด้อครับ เก็บไข่เห็ดระโงกครับ
เก็บเห็ดตากฝนเด้อค่ะมื้อนี้
แม่น
ฝนก็ตกแรงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นน้อง
ตอนแรกว่าสิบ่เข้ามาแล้วเด้อจ้า
มาฮอดกลางป่าแล้ว
แม่นค่ะ
มากลางทางแล้ว
ก็ได้เซาร่มอยู่ข้างบ้านเพิ่นเนาะค่ะ หม้องศาลาประชาคมเนาะค่ะ ฝนเซาเราก็เลยมา ลองมาต่อเบิ่งเนาะค่ะ
แม่นน้อง
ก็ตามลุ้นตามชมกันเบิ่งว่าเราสิหมานเห็ดหยังแหน่
นี่น้องอีกตูมหนึ่งเนาะ
หมานน้อยหมานหลายเนาะค่ะ
งามอยู่เดะเนาะน้องเนาะ
ท่าลุ้นเบิ่งจ้า เอาเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ
โอ้ย ขาเนาะน้อง
มันจูมค่ะ จูมขาลึกบ่คะนั่น อู้ จูมอิหยังคือใหญ่แท้ค่ะ ออนซอนเดะ
โอ้ยอะ
จูมกับขา นี่ค่ะ อีกจุ่มหนึ่ง โอ้ย น้ำไหลออกเลยอ้ายนี่ นี่ค่ะ อีกสองจุ่ม ฝนก็ยังบ่ทันเซาตกเลยเนาะอ้าย รินแปกๆๆๆอยู่
แม่น มื้อนี้ก็จะเก็บเร็วๆแหน่เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ ไข่เขียวจ้า นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ จุ่มหนึ่ง เห็ดระโงกเหลือง สีขาวอีกจุ่มหนึ่งค่ะ กล้องอาจสิมัวแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าฝนมันตกเนาะค่ะ นี่ค่ะ อีกจุ่มหนึ่งกำลังบานค่ะ เก็บเห็ดตากฝนก็สิมัวๆแหน่เด้อค่ะ ฝนก็ตกบ่ทันเซาอยู่จ้า เก็บเลยจ้า อันนี้ไข่เป็ดหรือไข่ห่านนี่ค่ะ ยังหลงตาได้เสย
มันแปดแน่เนาะ
สีเหลืองละอ้ายนี่
แม่นเนาะ
ออกจุ่มสิใหญ่ส่ำใดเนาะ
อืม
เห็ดหน้าเขียวจ้า จุ่มเห็ดระโงกเหลืองจ้า เก็บเห็ดตากฝนนำกันเด้อค่ะ จุ่มเห็ดระโงกเหลืองจ้า ออกข้างทางเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อีกไข่หนึ่งค่ะ อย่างงามเลย ไข่เห็ดระโงกเหลืองจ้า ไข่ใหญ่ๆเลยค่ะ นี่จ้า อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดขี้เถ้าใหญ่จ้า ขี้เถ้าดำใหญ่จ้า โอ้ ดอกใหญ่คักเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ จุ่มเห็ดไข่ขาวจ้า เก็บเห็ดตากฝนคักพี่น้อง ตากแต่เช้าเลยค่ะ จนตอนนี้ยังบ่ทันเซาตกเลยค่ะ เก็บเลยจ้า เปียกเบิดเลยเนาะค่ะ เสื้อกันฝนก็บ่ได้เอามา เก็บเห็ดวันฝนตกจ้า ตกตั้งแต่เช้าเลย
หน้าฝนตกว่าสิบ่มีคนเนาะเนาะ
แม่นค่ะ
คนก็ยังหลายคือเก่าเลย
แม่นจ้ะ
ดอกเราเป็นเถาเนาะเนาะ
แม่นจ้ะ คือสิบ่ได้แล้วล่ะ เพิ่นเฒ่าแล้ว เก็บเอาแต่ดอกหนุ่มหนุ่ม
แม่น เอาเลยบ่เนาะ เฮ็ดก็อ้วนดีเดะเนาะ
โอ้ จุ่มใหญ่อยู่ จุ่มใหญ่ จุ่มใหญ่ก็มี จุ่มเล็กก็มีจ้านี่อ้าย
มันก็สิเบิ่งยากแหน่
สีดอกเพิ่นคือใบไม้เนาะค่ะ
บ่ได้มาเมื่อวานเนาะ
แม่นจ้ะ
เขาก็อยากของหลาย
อ๋อ เกลี้ยงไปในน้ำเลยจ้ะ
น้ำก็ขึ้นแรงคักพี่น้องเอ้ย
น้ำมูล น้ำมูลก็ขึ้นแล้วจ้ะ ฝนตกเทื่อสองเทื่อน้ำมูลขึ้นแล้ว พู้นอ้ายพู้นดอกหนึ่ง
ไป
ในน้ำ
มันสิบ่ได้งมหาคือบักหอยพู้นบ่เนาะ
ดอกงามงามเลยค่ะ จุ่มเห็ดระโงกเหลืองค่ะ อันนี้จุ่มเห็ดไข่จ้ะ อู้
โอ้จมให้ไข่งามแรง
ขาใหญ่ดีจ้ะ
แม่น
นี่จ้า อีกสองจุ่มค่ะ นี่ค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ กำลังออกจากไข่เลยจ้า
สรุปเนาะครับเนาะมื้อนี้เก็บเห็ดตากฝนมากับบ่ปานใดครับก็มันหมานคือเก่าล่ะครับ
ก็จะเป็นเห็ดระโงกเหลือง เห็ดไข่ เห็ดผึ้งเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ก็ฝากติดตามช่องไว้แหน่เด้อค่ะ benzอีสานบ้านนาชาแนล ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการเฮ็ดคลิปต่อต่อไปแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็เก็บเห็ดตากฝนเนาะอ้ายเนาะ ก็หมานถือว่าหมานเติบเนาะค่ะ
แม่น
ได้เต็มตะกร้า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปต่อต่อไปแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ